โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังเตรียมตัวกันแล้วนะคะ มีรถขนของไปทั้งหมด สี่ คันนะคะ เป็นรถน้ำสองคัน แล้วก็ใส่อาหารข้าวสารอาหารแห้งที่เราจะบริจาคมีอีก สอง คัน ตอนนี้เรารวมตัวกันอยู่ที่หน้าอำเภอนะคะ ที่ตำบลแพรกศรีราชาราชาอำเภอสรรบุรี คนที่เห็นเสื้อสีฟ้านี้นะคะ คือนายกเทศมนตรีตำบลแพรกศรีราชานะคะอำเภอสรรบุรี คนนี้นี่เป็นคนที่ช่วยก้อยติดต่อนะคะ เวลาก้อยอยากจะไปบริจาคที่ไหนก้อยก็เอ่อติดต่อกับท่าน แล้วให้ท่านช่วยติดต่อกับเอ่อทีมเทศบาลต่างๆนะคะ คนนี้คือนายกเอ่อเทนายกเทศมนตรีตำบลแพรกศรีราชา คุณประเวทจารุพันธ์นะคะ ต้องขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ชาวไทยในเอ่ออเมริกา รัฐ ดี ซี เวอร์จิเนีย และแมริแลนด์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ <laughs> อันนี้ก็คือพลพรรคอำเภอสรรบุรีนะคะ ที่จะไปร่วมบริจาคกับเราไปช่วยเราบริจาคด้วยนะคะ